แน่นอนนี่คือสคริปต์ YouTube เกี่ยวกับ BMW M3 ปี 2025 ฉบับแปลเป็นภาษาไทย BMW M3 ปี 2025 มาถึงแล้วแอลมันกำลังนิยามใหม่ว่าการขับรถซีดานสมรรถนะสูงในยุคนี้ควรเป็นอย่างไร ด้วยการผสมผสานระหว่างดีไซน์ที่ดุดัน เทคโนโลยีล้ำสมัยและวิศวกรรมอันเป็นตำนานรถคันนี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมแต่มันคือคำประกาศจุดยืนตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเห็น M3 ก็สามารถดึงดูดทุกสายตากระจังหน้าไตคู่สุดคลาสสิกได้รับการออกแบบให้กลมกลืนและเฉียบคมมากยิ่งขึ้น พร้อมไฟหน้าเลเซอร์ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและช่องดักลมขนาดใหญ่ที่เน้นความสปอร์ตอย่างชัดเจน สีขาวเงางามของตัวถังช่วยขับให้เส้นสายทุกส่วนดูโดดเด่นและมีมิติอย่างลงตัว ใต้ฝากระโปรง M3 ปี 2025 ยังคงรักษาตำนานด้านสมรรถนะเอาไว้อย่างมั่นคง มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 6 สูบเรียงเทอร์โบชาร์จที่ให้กำลังสูงสุดถึง 525 แรงม้าในรุ่น Competition ขับเคลื่อนล้อหลังหรือเลือกได้เป็นระบบ xDrive ขับเคลื่อน 4 ล้อของ BMW อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียงไม่ถึง 3.5 วินาทีเร็วเทียบชั้นซูเปอร์คาร์แต่ไม่ใช่แค่ความเร็วเท่านั้นที่เป็นจุดเด่น ระบบช่วงล่างแบบ Adaptive M การกระจายน้ำหนักที่สมดุลและพวงมาลัยที่ตอบสนองอย่างแม่นยำ ทำให้ M3 คันนี้เป็นรถที่ขับสนุกทั้งในเมืองและบนถนนคดเคี้ยว เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราอย่างแท้จริง ห้องโดยสารของ M3 ปี 2025 ผสมผสานกลิ่นอายของสนามแข่งเข้ากับวัสดุระดับพรีเมียม เบาะหนังเมริโนสีขาวดูหรูหราพร้อมการเย็บลายพิเศษแบบ M ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสปอร์ต แผงแดชบอร์ดดีไซน์ใหม่ที่รวมหน้าจอดิจิทัลและระบบ iDrive รุ่นล่าสุดไว้ในหน้าจอโค้งแบบไร้รอยต่อ ใช้งานง่ายตอบสนองรวดเร็ว และปรับแต่งได้ตามความต้องการรองรับการอัปเดตผ่านอินเทอร์เน็ตและสั่งการด้วยเสียง ไฟตกแต่งภายในแบบ Ambient Lighting เสริมบรรยากาศทันสมัยคาร์บอนไฟเบอร์อลูมิเนียมและปุ่มควบคุมที่ออกแบบมาอย่างมีระดับ ช่วยเพิ่มความสปอร์ตได้อย่างลงตัว พวงมาลัยท้ายตัดและเบาะแบบ bucket seat ทอคาร์บอนเสริมความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถแข่ง แต่ถึงจะเน้นความแรงความสะดวกสบายก็ไม่ได้หายไปไหน การขับขี่นุ่มนวลเสียงรบกวนน้อย และพื้นที่ใช้สอยเพียงพอสำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน ในด้านเทคโนโลยี M3 ปี 2025 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ที่ล้ำหน้ากว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลน หรือระบบช่วยจอดรถทั้งหมดรวมอยู่ในแพ็กเกจเดียวอย่างไร้รอยต่อ จอ Head Up Display แสดงข้อมูลสำคัญแบบเรียลไทม์และระบบเสียง Harman Kardon หรือ Bowers and Wilkins ให้เสียงคุณภาพสูงเต็มห้องโดยสาร สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างในปีนี้คือความใส่ใจต่อสิ่งแวดล้อมและการเชื่อมต่อดิจิทัลมากยิ่งขึ้น มีการใช้วัสดุรีไซเคิลมากขึ้นในการผลิต และระบบกุญแจดิจิทัลที่สามารถใช้งานผ่านสมาร์ทโฟนได้อย่างสะดวกสบาย ในยุคที่โลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคไฟฟ้า BMW M3 ปี 2025 ยังคงเป็นตัวแทนของความเร้าใจจากพลังงานเชื้อเพลิงที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีอนาคตอย่างลงตัว มันคือรถสำหรับคนที่รักการขับขี่ ต้องการทั้งความหรูหราและความแรงในรถคันเดียวไม่ว่าคุณจะอยู่ในสนามแข่งหรือจอดอยู่หน้าร้านอาหารระดับ High-end M3 คันนี้ก็พร้อมโดดเด่นในทุกมุมมอง นี่ไม่ใช่แค่ BMW M3 รุ่นต่อไปแต่นี่คือ M3 ที่ดีที่สุดที่เคยมีมา หากคุณต้องการให้เพิ่มเสียงพากย์หรือคำโปรยท้ายวิดีโอด้วยไหม